โอเคค่ะทุกคนและนี่ก็เป็นวันสุดท้ายของเราแล้วนะคะ เราก็จะกลับกรุงเทพวันนี้นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะออกจากที่พักเนาะแล้วก็จะไปไหน ยังไม่รู้เลยยังไม่มี plan เลยอาจจะไปหาถ่ายรูปที่ทุ่งดอกไม้สวยๆแล้วกันนะคะ แล้วก็จะกลับเข้าไปในตัวเมือง แล้วก็นั่งรถกลับบ้านนะคะ ไปต่อดีกว่า
ทางแก๊ส
อะไรนะ ใช่ที่นี่เขาใช้ระบบเป็นถังแก๊สนะคะ น้ำอุ่น
มี
ไปแล้วนะคะทุกคน
คนมาเที่ยวใหม่นะครับ
ทุกคนก็จะมีที่แบบถ่ายรูปแบบนี้สวยๆให้เราแบบนั่งถ่ายรูปด้วยนะคะ มีดอกไม้สวยเลย
นี่ก็ได้เวลาออกจากที่พักแล้วนะครับทุกคน ต่อไปเราก็จะไปเที่ยวที่ สวนดอกไม้ม่อนแจ่มกันครับ ไปเถอะ
<laughs> เดินไปเหรอ ที่รักจะเดินไป <laughs> แกเดี๋ยวเขาขี่รถไปตามแล้วกัน หิวข้าวไม่ใช่เราต้องไปกินข้าวกันก่อน เข้าใจไหม เราต้องไปกินข้าวกันก่อน
นี่ก็ได้เวลาออกจากที่พักแล้วนะครับ
ไปเลยลูกพี่ ดีๆนะ ประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำรอยนะ ที่มาไกลมดอะ ที่รักเขากลัวเอาเขาตั้งขึ้นแล้วใช่ไหม โอ้โหมันชันมากทุกคน ต้องขับแบบระวังระวังอะ เขาไหลบ้าง มีไฟ บ๊ายบายบ้านโอโซน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านอาหารนะคะ เป็นร้านอาหาร หลักร้อยแต่วิวหลักล้านหลักล้านหลักล้านแต่จริงๆแล้วอาหารก็คือราคาแบบปกติทั่วไปเนาะไม่ได้แพงมากแต่ดูดิอุ๊ยลมเย็นมากนี่เราก็นั่งชมวิวกันตรงนี้ เห็นเปล่า ก็คือร้านนี้เราก็เคยมากินแล้วกับมดแล้วก็พาแฟนมาอันนี้คือตามรอยที่พามดมาเลยนะ <laughs> ที่รักตามรอยที่พามดมาเลยนะ สนุกไหมทริปนี้ พูดความรู้สึกหน่อย
ยังไม่เต็มที่
ยังโอ้โหนี่ยังไม่เต็มที่คือแบบ <laughs> ยังไม่เต็มที่หรอกก็คือ
มามันยังไม่ลงตัวไง
มันเรามาแบบว่าเป็นทริปแบบกะทันหันอะเนาะแล้วมันก็เหนื่อยเรามันไม่ใช่ทริปที่แบบว่าเราวางแผนก็คือทริปเนี้ยที่เรามาเที่ยวกัน2คนเกิดจากเหตุตกเครื่องนั่นเองนะคะ นั่นแหละถึงแม้ว่าเราจะตกเครื่อง เราก็ไม่ใช่ว่าจะจองเครื่องแล้วกลับนะเราต้องนั่งรถทัวร์กลับซึ่งมันเป็นอะไรที่เราแบบ กลัวมากเพราะว่ามันนานมันนั่งนานกลับบ้านเราแค่6ชั่วโมงแต่ที่เนี่ย นั่ง รถไปประมาณ
8-9 ชั่วโมง
ไม่
ถึง
9-10 ชั่วโมงเลยนะ
10 90 ชั่วโมงโอ้ กี่วัน90 ชั่วโมง
9 ชั่วโมงถึง10 ชั่วโมงแต่ว่าเราจองแบบนั่งสบายไป แบบนอนเลยไปตอนเย็นตื่นมาถึงบ้านเลย ถ้าเป็นทริปหน้าไปน่านกันมั่งเนาะ ถ้าไปน่านสุดยอดเลยไปมาแล้วติดใจมากอยากไปอีกแต่ว่าต้องไปหน้าหนาวที่มันมีหมอกอะมันจะแบบ <gasps> ว้าวมากๆเลย
ขับมอเตอร์ไซค์ไปเอง
โอ้โฮไม่เอามันไกลมากเลยนะมันเจ็บตูดขนาดแค่นั่งรถทัวร์นี่ยังบ่นแล้วอะ โอเคเราก็กำลังสั่งข้าวนะเดี๋ยวรอข้าวมาแล้วก็จะกินข้าวแล้วเราก็จะไปถ่ายรูปที่สวนดอกไม้ต่อ
ตรงนั้นก็เป็นที่กระโดดหอนะตรงนั้นอะ
เมื่อก่อนน่ะชอบแบบเก็บสตรอเบอรี่มากเลยแต่ว่าตอนเนี้ย
สตรอเบอรี่
มันร้อนน่ะไม่ต้องเก็บหรอกซื้อกลับเลยเนาะ
สตอ
<laughs> ซื้อไปฝากโอเคบ๊ายบาย เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวอาหารมาจะถ่ายอาหารให้ดูนะ นี่นะคะทุกคนข้าวเราก็มาแล้วเราสั่งเป็นกะเพรา หมูสับไข่ดาวนะคะ อันนี้หิวหรือว่าอร่อยก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะน่าจะอร่อยแล้วเนาะ หิวแหละหิวแล้วเนาะ <laughs> เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> อู้กินกับน้ำโค้กเย็นๆชมวิวเย็นๆว้าวสดชื่น ไปกินข้าวก่อนนะคะทุกคน ทุกคน นี่ก็คือสตรอเบอรี่นะคะ เราได้แล้วของฝาก ก็คือเขาให้ทั้งถังเลยนะคะ ถังละ150 บาท คือแบบถูกมาก ดูดิ โอ้ ลูกแดงๆเลย ลูกแดงๆเลยค่ะ
นี่เขาขาย
ตัวเองให้ทายว่าเท่าไหร่ ให้ทายว่าเท่าไหร่คะ
100
ฮะ
100
โอ้โหที่รักได้ถังด้วยนะ
ได้นี่นะ
เออ
เอาไปทำอะไร
ก็กลับอย่างนี้เลย 150 บาทเอง
ถือเอากลับนะ
ได้เยอะมาก สดๆเลยนะเนี่ย คือเราอยู่ม่อนแจ่มเนาะ อยู่บนดอย สตรอเบอรี่ก็จะสดแบบนี้แหละค่ะ
ก็คือ
โอเค ของฝากได้แล้ว โอ้ ลูกใหญ่มาก
อะไรสตรอเบอรี่ เอาไอ้ที่หิ้วไปงี้นะ
ใช่ สตรอเบอรี่ไหมคะ ถังละ150 บาทเอง นี่นะคะทุกคน ลูกใหญ่มาก แบบลูกใหญ่ๆฉ่ำๆเลยนะคะ ก็สดๆจากสวนเลยนะคะ นี่หมดนี้150 บาทคุ้มมาก ก็คือเขาให้ไปทั้งถังแบบนี้เลยนะ โอเค ได้แล้วนะ ของฝากเรา พาชมดอกไม้นะคะ พี่ม่อน <laughs> สวัสดีค่ะ แล้วเราก็มาเที่ยวที่ ม่อนแจ่มนะคะ ก่อนกลับก็มาดู ทุ่งดอกไม้นะคะ นี่ สวยมาก ไปดูวิวก่อนไหม ดูวิวทางนี้ ดูวิวทางนี้จะเห็นชัดมาก มองไปเห็นปะ สูงอะ ตรงนี้สูงนะ อากาศร้อนมีแดดนะ แต่ว่ามันเย็นสบาย เพราะว่าเราอยู่บนเขาบนดอยนะคะ เดี๋ยวไปดูทุ่งดอกไม้กัน หมุนแล้วตกดอย ทุกคนนี่ก็คือทุ่งดอกทานตะวันนะคะ ก็จะมีแบบ ทุ่งดอกทานตะวัน แล้วก็จะเป็นข้างบนเป็นดอกไม้สีม่วง แล้วก็มีสีชมพู ก็ที่ถ่ายรูปเยอะมากนี่อันนี้คนก็ชอบมาถ่ายกันเหมือนกัน เอ้ย อันนี้คนก็ชอบมาถ่ายเหมือนกันนะคะ ดอกหญ้า
คัน
อะไรนะ
คัน
คันเหรอ สวยอะ ร้อนเนาะ โอเค ถ่ายรูปเล่นกันดีกว่าที่รัก ถ่ายคลิปพอแล้ว ปึ๊บ โอ้โหยุงจิ้มไอ้ข้างใน จะเล่นรถ เขาเรียกรถอะไรนะ
รถไม้
ล้อเลื่อนไม้
เตรียมเชือก
เราจะเล่นล้อเลื่อนไม้นะคะ
วันนี้เราก็จะ พาคนมาเชือดนะครับ
ไหนลองดิ อุ๊ยมันไหลเองเลยเหรอ
เอาขึ้นมาสูงเลย
<chuckles> แล้วถ้าเบรกมันอยู่ไหม
มา อยู่เลยเนาะนั่นเอง
อ๋อเหรออ่ะลอง
เองต้องไปอยู่รอตรงนั้น
<chuckles>
เดี๋ยวเองมาลง
มาให้ตัวเองขี่ก่อน ตัวเองอะขี่ก่อน
เดี๋ยวนะ
เอาเลยเลย อย่าชนเขานะ <chuckles> ไปอีกดินิดนึง หัวทิ่มนะคะ
มาขึ้นมา เองขึ้นก่อน
เขาอยากเล่นน่ะ ตัวเองไปถ่ายเขาบ้าง
ตรงนี้ถีบยันเลี้ยว มาเลย
เฮ้ยสนุกอ่ะ ว้าฮ่าฮ่าอุ้ยอุ้ยพี่ดาช่วยด้วย
ดึง เอาขายันเลี้ยวอ่ะ เออยันเลี้ยวปล่อยมาช้าๆเรื่อยๆ
อ๋ออย่างนี้เหรอ
เออ เอาขายันดันให้มันตรง
มันไม่ไปอ่ะ มันไม่ไปอ่ะ
เอาขาถีบถีบถีบให้มัน
อ๋อ อุ้ยสนุกอ่ะ ใส่เกียร์หนึ่งก่อนชึกชึกใส่เกียร์
จะถ่ายโทรศัพท์ด้วยไหมล่ะ
โอ้ยสนุกอ่ะ เบรก ตูดชาเลยค่ะทุกคนสนุกมาก สนุกนะ สนุกดี อะไรนะ
เป็นยังไงบ้าง
สนุกดี ตูดชา <laughs> มีแบบ จะมีแบบคันที่นั่งคนเดียว
ถ่าย นั่งคนเดียว
ไหนอันไหน
นี่นั่งคนเดียว
นี่นะคะ ทุกคนก็จะมีคันแบบนั่งคนเดียว นั่งคนเดียว50 บาทนะคะ แล้วก็จะมี คันที่นั่งคู่
นั่ง คู่นั่งสามคน
นั่งคู่นะคะ2 คน
นู่นนั่งสามคนอยู่นี่
เฮ้ยที่ร้านถ้าเราถ่ายแบบนั่งคนละอันอะแล้วเราก็ถือกล้องถ่ายกันอะได้ปะ
ได้
ไม่เอาอะ
แต่มันต้องมีกล้องโกโปรมาติด
มัน ก็จะ ใช่ใช่โอเคแค่นี้แหละเดี๋ยวเราเอาของในรถก่อน
ไว้บนหลัง
ไป ต่อไปก็นั่งรถยาวๆนะคะ ไปบขส.เลย
สองคันคนละสีเลย
อันไหนสวยกว่า
อันนี้ไม่ชัดกว่า
อยากได้ตัวละแสนอะ สวย มากเลย
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ไร่
ชาว
ปันดา สวนดอกไม้
<laughs> สวนดอกไม้ไร่ปันดาวนะคะ ตามพี่มาอันดับแรกนะคะ ไปอึก่อนไปขี้ คนระหว่างกลับบ้านนะคะ เราก็เจอนี่เลยเป็นสวนดอกไม้นะคะ สวยมากเราก็เลยแวะถ่ายรูปนะคะ ที่นี่ก็คือไร่ปั้นดาวนะคะ จะมีทั้งให้เก็บสตรอเบอรี่แล้วก็จะมีทั้งแบบ สวนดอกไม้ให้ถ่าย นี่ตรงนี้ก็จะมีซุ้มให้เราถ่ายรูป ตรงนี้ สามารถแบบโอ๊ยเจ็บตูดนั่งถ่ายรูปได้นะคะ
ฮิปปี้สไตล์ฮิปปี้
ฮะ
สไตล์ฮิปปี้
คืออะไรฮิปปี้
ฮิปปี้ ฮิปปี้ฮิปสเตอร์
<laughs> เตอร์เหรอ มาเดี๋ยวเรามาดูสวนดอกไม้กัน นี่ตรงนี้ก็สามารถนั่งถ่ายรูปแบบ จิบชาเบาๆกลางสวนดอกไม้นะคะ นี่นะคะ ไร่ปั้นดาว ถ่ายรูปได้ คนสวยกลางทุ่งดอกไม้ นี่เราจะถ่ายกับดอกตรงนี้
เนี่ยดอกสวย
ดอกตรงนี้ไหน สวยเนาะ
เหมือนดอกปลอม
ไม่ดอกจริง
โอ้
ดอกจริงเลยที่รัก
จริงเลย ปลอมเพิ่งเคยมาตอม
ตัวเองอ่ะ จะถ่ายกับตรงนี้แล้วก็ดอกนั้นนะคะ เฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นเฮ้ยอันนี้ดอกอะไรวะ มันเป็นกลมๆอ่ะที่รัก
บานไม่รู้โรยสีขาว
<laughs> แล้วเขาจะตื่นเต้นทำไม ก็ไม่เคยเห็นแบบนี้เนาะแบบปลูกให้มันเยอะๆอ่ะ
มันสีชมพู
ปลูกให้มันเยอะๆมันสวยมากทุกคน อันนี้นั่งได้เหรอที่รัก
หักนะหักนะ
ไม่นั่งเหรอ
ไม่ได้นั่งหรอก
นั่งได้
ได้แล้วหนูแตกแล้วหนู
ไหน ก็แค่ให้ถ่ายรูป
บะคือบะ มันแตกขึ้นไปแล้วนะ
<laughs> เขาตัวเบาจะตาย
ตัวเบาเหรอเปล่ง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 
<laughs> เฮ้ยตรงนี้ ตรงนี้ มาตรงนี้ สวย ตรงนี้สวย
อันนี้ดอกอะไรแดงๆ
ดอกสีแดงไง อยากอยู่ในทุ่งดอกไม้ก็ไม่บอก อยากอยู่ในทุ่งดอกไม้เหรอ ถ่ายให้
ไม่ชอบมันนะ
ไหนรีวิวทุ่งดอกไม้ให้ฟังหน่อยดิ
ตามมาปวด
ชมสวนดอกไม้นะ เดี๋ยวเราจะให้เขาแบบรีวิวให้เราฟัง ผู้ชายในสวนดอกไม้นะคะ รีวิวด้วยนะคะ อ่ะ
นี่ดอกบานไม่รู้โรย
แล้ว
เราก็จะเด็ดเอาไปสักดอก อันนี้เป็นดอกสีขาว
ดอกสีขาวคือดอกอะไรคะ
บานไม่รู้โรยสีขาว
พูดดังๆหน่อย คนดูไม่ได้ยินค่ะ กระซิบอยู่ในรูตูดนั่นแหละ
นี่คือบานไม่รู้โรยดอกสีขาวค่ะ
ยังไม่ดังค่ะ แล้วดอกอะไรอีกคะ
อันนี้คือ ไม้ไผ่
อันนี้เหรอคะ ทำไมแบบ ตัวเองสมมติว่าถ่ายรูปในทุ่งดอกไม้ อี <chuckles> มันไม่มีผู้ชายมานั่งถ่ายรูปในทุ่งดอกไม้นะส่วนมากมีแต่ผู้หญิงนะ โอ้โห ดมด้วย อือหือ
ไม่ได้หายใจ
<chuckles> เนี่ยสีแดงสวย ที่รักเราไปนั่งตรงที่รักไปนั่งตรงนู้น ที่รัก ไปนั่งตรงนั้นเลย แล้วก็สมมุติว่าถ่ายรูป สมมติว่าตัวเองนั่งตรงนั้นแล้วตัวเองก็ถ่ายรูป <chuckles> อือหือ เท่มากแม่ อื้อหือสวยสวยเหลือเกิน สวยวัวตายควายล้มเลย ไหนผู้หญิงนั่งถ่ายรูปแบบไหน บ้าไม่ได้อย่างเงี้ยหรอก โอเคถ่ายรูปเล่นกันดีกว่า เดี๋ยวก็หงายละ
เขาไปทำอะไรตรงนั้นครับผม